สวัสดีวันปีใหม่พา ให้บรรดาเราท่านรื่นรม ฤกษ์ยามดีเปรมปรีชื่นชม ต่างสุขสมนิยมยินดี
ข้าวิงวอนขอพรจากฟ้า ให้บรรดาปวง
สวัสดีปีใหม่อาจารย์ พี่ๆน้องๆ แล้วก็นักศึกษาที่รักทุกคนนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงโอกาสอันดีนะที่พวกเราเนี่ยได้มาร่วมกันเฉลิมฉลอง ปิดท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ที่เต็มไปด้วยความหวังและโอกาสที่ยิ่งใหญ่นะครับ ผมก็ขอขอบคุณ บุคลากรทุกๆคนในคณะ ที่ได้ช่วยกันทำงานหนักตลอดปีที่ผ่านมา ผลของการทำงานหนักของพวกเราทำให้เกิดผลลัพธ์ที่ดีมากมายให้กับคณะทำให้คณะมีความเจริญเติบโตก้าวหน้า เหนือสิ่งอื่นใดสิ่งที่ผมรู้สึกได้ก็คือนอกจากผลลัพธ์ที่ดีแล้วเนี่ย เรายังได้ความรักและความสามัคคีที่ดีต่อกันของคนในคณะที่ได้ร่วมมือร่วมใจกันนะครับ ในโอกาสแห่งปีใหม่ที่กำลังจะมาถึงเนี่ยเนาะเราก็ยังมีโอกาสที่ใหม่กว่า มีความหวังที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมนะครับ มีเป้าหมายที่มุ่งไปข้างหน้าได้มากกว่าเดิม ผมก็ถือโอกาสนี้เนี่ยในการอวยพรให้พี่ๆน้องๆชาวทันตะทุกคนนะครับ ให้ทุกคนมีความสุข ความเจริญ สมหวัง และขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทุกท่านนับถือนะครับ ได้โปรดคุ้มครองดลบันดาลให้ทุกท่านประสบแต่ความสุขความเจริญ แล้วก็มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ครับ
ตลอดไปนับแต่บัดนี้ ให้สิ้นทุกข์สุขเกษมเปรมปรี สวัสดีวันปีใหม่เธอ